I'm a bridge
Right.
and not a bomb to you.
You
<laughs> I'm, I'm a resource and not a rebel.
Right.
I'm a consensus and not a conflict.
Right.
So it takes time for me to explain to them. All around.
Just one final question for you, uh, Mister Limjaroenrat.
Sure.
Uh, you came this close to becoming Prime Minister. You literally are the man who would be Prime Minister, but are not, despite a thumping victory at the polls. Are you bitter about that?
I think my time will come.
สวัสดีค่ะทุกคนชาวด้อมส้มเช็คชื่อกันหน่อย โอ้โห ไม่ได้ตามติดหรือว่า recap พ่อส้มนะคะทุกคน เดือนหนึ่งเต็มๆแล้วเดือนกว่าๆด้วยซ้ำรู้จำได้ว่าคลิปสุดท้ายนะคะก็คือ recap พ่อช่วงสงกรานต์แล้วก็ไม่ได้ recap เลย โอ้โห ยังไง จากเบอร์ลินนะคะสู่งาน Policy Fest ของก้าวไกล แล้วก็ไปต่อที่เกาหลีนะคะ Asia Leadership Conference ที่สุดของที่สุดเลยนะคะ คุณทิมพิธา วันนี้ชวนเพื่อนมานั่งคุยเรื่องคุณทิมไม่ได้ไม่ได้มีสาระอะไรหรอกค่ะ ทุกคนก็เนื่องจากหลายคนก็น่าจะเห็นว่าคุณทิมก็กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งช่วงนี้ โดยเฉพาะมีคนแบบเขาเรียกอะไรมีคนตามแบบสนใจเพิ่มขึ้น ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากพี่เสกโลโซใช่ไหมคะ เดินทางไปนั่งคุยกับคุณสรยุทธ์แล้วคุณเสกโลโซก็มีการพูดถึงนะคะ พูดถึงคุณทิม เขาอยากให้คุณทิมเป็นนายก แล้วก็พูดถึงว่าเพราะอะไรคุณเสกโลโซถึงคิดแบบนั้น แล้วก็พูดพูดอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรการเมืองหรือความชอบทางด้านการเมืองในครอบครัว ต่อให้ชอบคนละฝั่ง แต่เราก็สามารถเป็นครอบครัวเดียวกันได้ เพราะอย่างคุณเสกเขาก็มาแชร์ว่าภรรยาของเขาก็ชอบลุงตู่ส่วนเขาเนี่ยก็ชอบก้าวไกล แต่เมื่อก่อนนี่คือเป็นเสื้อแดงเพื่อไทยมาก่อน เขามาเลือกก้าวไกลก็เพราะว่านโยบาย ซึ่งทุกคนแอดจริงๆนะคะ แชร์แบบแชร์คลิปตอนที่คุณทิมมาที่สวิตเซอร์แลนด์นี่แหละ แต่ว่าแอดก็ใส่เสียงพี่เสกไปนะคะใน TikTok โอ้โหมีคนมาดูเป็นแสน คือจริงๆเป็นคลิปที่แบบคนดูเยอะมาก แอดก็ไม่คิดว่าแบบคนจะชอบขนาดนั้นนะคะ ก็ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมานั่งคุยกันอีกดีกว่า คุยกันถึงคุณทิมนี่แหละ ต่อให้ไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตนะทุกคนที่วันนี้อยากจะทำก็ ก็เพราะว่าพี่เสกนี่แหละ พี่เสกพูดถึงคุณทิมแล้วมันโดนใจแล้วพอพอแอดแชร์คลิปลงไปใน TikTok แล้วมันมีคนดูเป็นแสนแล้วมีคอมเมนต์เยอะคอมเมนต์เยอะมาก นี่ทุกคนเข้าไปดูได้นะใน TikTok ก็ไปอ่านคอมเมนต์ได้ แน่นอนมันมีทั้งคอมเมนต์ที่แบบ คนส่วนมากก็คือเห็นด้วยทำไมผมเป็นแบบนี้ทำไมคนส่วนมากก็คือเห็นด้วยนั่นแหละ แต่ก็มีคอมเมนต์ที่มาแบบมุกเดิมๆอะว้าวว้าวนายกว้าวก็ ปล่อยไปค่ะทุกคน ที่แอดอยากจะชวนคุยก็คือ เหตุผลหนึ่งที่แอด ไม่ค่อย recap คุณทิมก็ ง่ายๆ คือทุกคนแค่อยากจะเล่านะวันนี้ใครมาดูคลิปแค่อยากจะชวนคุยชวนเมาส์
วันนี้เขาบอกให้ปาฐกถาก็ไม่ให้ปราศรัย ถ้าปราศรัยนี่เอาให้มันกว่านี้เอาให้ผ้าขาวม้าบิดเลย
ชวนคนที่เป็นด้อมส้มมาคุยกันนะคะก็คือ
อันนี้มัน อันนี้
ก็มันมาจากเหตุการณ์ที่แอดไปเจอคุณทิม
ผมก็ขัดใจผู้จัดงานอยู่เหมือนกันบอกว่าเนี่ยงานมันติด
จริงๆแล้วแอดเจอคุณทิมแค่สองครั้งนะคะ เคยเจอคุณ
ผมก็อยากจะปราศรัยเขาบอกไม่ใช่วันนี้มันปาฐกถา
เคยเจอคุณทิมที่เมืองไทยแล้วก็มาเจอคุณทิมอีกทีที่สวิตเซอร์แลนด์ วันที่เจอคุณทิมที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะมันมีแบบ มันมีความรู้สึกหลากหลายมาก แล้วแอดก็ได้คุยกับเพื่อนๆที่เป็นด้อมส้มด้วยกันได้แชร์ประสบการณ์ได้แชร์ความรู้สึก วันนั้นอ่ะวันที่แอดแบบยืนอยู่ตรงหน้าคุณทิมแล้วแบบมองเขา มองเข้าไปในแววตาของเขามองเวลาที่เขาพูด มันมีความรู้สึกหลากหลายเข้ามาในในในใจของแอดมาก จนแอดรู้สึกว่าตัวเองอะ down down คือตัวเองอะผิดหวัง ผิดหวังแทนคุณทิมรู้สึก down รู้สึก fail รู้สึกเสียดายรู้สึกว่า ทำไมมันไม่มีความยุติธรรมให้กับคุณทิมเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่แอดเลือกที่จะ อ่ะหยุด recap คุณทิมนิดหน่อยแล้วกัน เรื่องตามอะตามเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าหยุด recap เพราะว่า วันนั้นที่ที่ได้เจอคุณทิมได้เห็นหน้าเขาได้ฟังเขาพูด ได้เห็นแววตาแบบชัดๆแบบ อยู่ตรงหน้าเราแบบเนี้ย ความรู้สึกก็คือแบบ ปลื้มใจ ดีใจ สงสารเห็นใจ แต่ว่าความรู้สึกสงสาร มันประดังเข้ามา ทุกคนมันรู้สึกผิดหวังแทนคุณทิมมากๆ จนแอดอะ down down คือแบบ ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงโดนแบบนี้ทำไมมันไม่มีความยุติธรรมทำไมเมืองไทย ทำไมการแข่งขันที่เมืองไทยถึงไม่เป็นไปตามเกมของสากล เกมของสากลก็คือไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอะไร ผู้ชนะควรจะเป็นคนที่ได้รางวัลไม่ใช่หรอ ผู้ชนะควรจะได้ เหรียญทองควรจะได้ถ้วยรางวัลไม่ใช่เหรอทำไมผู้ชนะถึงโดนอะไรแบบนี้มันก็เลยแบบ มันเลยเป็นความดาวความเศร้าทุกคนแอดก็เลยแบบเออ หยุดหยุด หยุดฮิวใจตัวเองนิดนึงดีกว่า ก็เลยเลือกที่จะ ไม่ได้ recap คุณทิมอะไร แต่พอมาเจอพี่เสกโลโซพูดถึงคุณทิมอีกครั้ง และแอดแชร์คลิปลงไปใน TikTok มันก็มีพลังขึ้นมาอีกครั้งว่า เราก็ recap พ่อไปอีกเถอะในมุมของเรามีอะไรที่มัน มันจะสามารถแบบเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้กับก้าวไกลอีกเราก็ลุกขึ้นมาทำอีกครั้ง แม้กระทั่งในช่อง YouTube ของแอดเนี่ยแอดอาจจะทำคลิปดาราคนนั้นคนนี้ คนที่เป็น เอฟ ซี ของดาราก็อาจจะไม่ใช่ เอฟ ซี ของก้าวไกลเขาก็อาจจะไม่ชอบแอดแอดก็รู้สึกว่าช่างมันเถอะปล่อยไป เรา เรากล้าที่จะออกมานั่งพูดเหมือนคุณเสกโลโซแบบนี้ดีที่สุด เหมือนคุณเสกโลโซอ่ะทุกคนแอดว่าเขาพูดแทนใจหลายคนมากนะ เขาก็บอกเลยว่าแบบ เขาเลือก ก้าวไกลเพราะนโยบายเขาอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างอยากจะมีนายกคนรุ่นใหม่บ้างแอดว่าหลายๆคนน่ะ คิดแบบนี้เลยไม่รู้หรอกว่าก้าวไกลหรือว่าคุณทิมพิธาเนี่ย หากได้บริหารประเทศจริงๆแล้วจะบริหารประเทศได้ดีเหมือนที่เขาเสนอนโยบายมาไหมเขาจะทำได้ดีไหมไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นคืออยากจะเห็นเขาลองบริหารอยากจะในเมื่อเขาเป็น เป็นผู้ที่ถูกเลือกมาแล้วอ่ะเราเลยอยากให้เขาบริหารประเทศสักครั้งสำหรับแอดนะทุกคนหากเขามานั่งบริหารแล้วทีมก้าวไกลบริหารได้ไม่ดี สมัยหน้าแอดก็ไม่เลือก แอดนี่ก็ทั้งครอบครัวเราก็เสื้อแดงมาก่อนเหมือนพี่เสกพูดอ่ะเราเสื้อแดงมาก่อนแล้วแอดก็ไม่ได้ไม่ได้เกลียดเพื่อไทยนะ ก็แค่อยากจะเปลี่ยนบ้างเราเห็นที่ผ่านมาเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ในมุมของเรานะก็ไม่ได้บริหารอะไรดีเราก็อยากจะเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนนายกอยากจะเปลี่ยนทีมบริหารบ้าง เหมือนถ้าเราเป็น เป็นคนทำงานในบริษัทนะแล้วบริษัทมันบริหารโดยคนกลุ่มเนี้ยบริหารมาแล้วบริษัทมันขาดทุนขาดทุนน่ะเราย่อมอยากจะเห็นผู้บริหารกลุ่มใหม่เข้ามาบริหารหากผู้บริหารกลุ่มใหม่บริหารแล้วมันไม่ดี เราก็แค่เลือกคนใหม่อ่ะแอดอยากให้ทุกอย่างมันเป็น เป็นไปตามกติกาสากลแบบนี้ทุกคนจะเห็นว่าที่ผ่านมาที่คุณทิมพิธาเดินทางไป พบปะผู้คนมากมายพบปะ นักการเมืองต่างประเทศ ทุกคนเขาก็มองเป็นสิ่งเดียวกันแหละว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณทิมพิธาน่ะ มันไม่มันไม่ได้ยุติธรรมแล้วทุกวันนี้ยิ่งเห็นนายใหญ่ของเพื่อไทยกลับมา แล้วทุกวันนี้นายใหญ่ของเพื่อไทยก็ เดินสายโปรโมทเดินสายแบบ เขาเรียกอะไรเรียกเรียกขวัญและกำลังใจของชาวเสื้อแดงกลับมามันยิ่งทำให้แอดรู้สึกว่าแบบ มัน มันไม่มีความยุติธรรมแล้วเหรอในเมืองไทยอ่ะ บ้านแอดนี่เสื้อแดงนะคะสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ ครอบครัวแอดคือแบบว่าร่ำรวยเลยใช้คำว่าร่ำร่ำรวยในแบบของเราเลยอ่ะ พ่อของแอดเนี่ยค้าขายพลอยทุกคนช่วงที่คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยเราขายพลอยแม้กระทั่งพลอยที่มันไม่สวยที่เราเรียกว่าถ้าคนทำพลอยจะรู้น่ะพลอยกากอ่ะพลอยกากยังขายได้เลยเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเก่งเรื่องการดิว ค้าขายมากแบบพลอยต่างๆเนี่ยมีออเดอร์มาจากแบบอาหรับเนาะเยอะมากอันนั้นแอดก็ยอมรับนะว่าเขาเก่ง ยอมรับว่าเขาเก่งช่วงที่เขาบริหาร แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ามันก็หมดยุคเขาไปแล้วอะ แล้วทำไมเขาจะต้องแบบกลับมาแล้วแบบ เฮ้ยไม่รู้นะ ก็นะไปฟังที่เขาวิเคราะห์ทางการเมืองก็เห็นเขาเรียกนายใหญ่นายใหญ่นายใหญ่กลับมาแล้วนายใหญ่ เดินเกมอย่างนี้นายใหญ่ดิวนั่นดิวนี่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบดิวของพวกคุณก็คือแค่แบบทำทุกวิถีทาง เพื่อตัดสิทธิ์ทิมพิธาแล้วก้าวไกลแค่นั้นเหรอ สรุปเราไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเลยทำเพื่อกลุ่มตัวเองแค่นั้นเหรอ เอ้ไม่รู้หรอกว่านายใหญ่ที่ใหญ่กว่าคุณทักษิณเป็นใครมีไหม แต่ก็เห็นเขาเรียกคุณทักษิณเป็นนายใหญ่นายใหญ่เนาะเราก็เคยชอบนายใหญ่คนนี้นะ เพราะการบริหารประเทศของนายใหญ่คนนี้ มันทำให้ครอบครัวของเราแบบ ค้าขายร่ำรวยมาก ใครมาดูคลิปนี้โอ้โห <laughs> ไม่ได้สาระนะคะมาได้แอดบ่นก็เอาเป็นว่า ก็เอาเป็นว่า
ผมอยากมีนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยๆบ้าง
แอดก็เหมือนพี่เสกกันแหละค่ะ พี่เสกโลโซ
อายุน้อยๆแล้วก็ทันสมัย
ก็จะรอต่อไปแล้วก็เหมือนที่คุณทิมพิธา
แล้วก็เขาฟังเพลงวงพรวงโอเอซิสวงอะไรอย่างเงี้ย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่เยอรมันว่า
ผมได้เคยดูตอนที่เขามาออกรายการใช่ใช่ใช่
เขาเชื่อว่าเดี๋ยวเวลาของเขาก็จะกลับมา
มาร้องเพลง
เออเออ
จะให้ทำเช่นไรอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าได้ได้หัวใจวัยรุ่นดี
เราก็จะรอจนกว่าคุณทิมจะกลับมาค่ะ ก็ดูซิว่าแบบ
เออ
อืมเกมการเมืองเนี่ยมันจะแบบ
ก็อยากจะให้มีนายกคนรุ่นใหม่
ใช่
บ้าง
มันจะเละตุ้มเป๊ะ
บ้าง
อายุน้อย
จนจนไม่มีคำว่า
อายุน้อย
เท่
ใช่ครับ
ความยุติธรรมเหลืออยู่เลยหรือ
พูดภาษาอังกฤษดี
โอ้
เปล่า
อันนี้สำคัญมาก
สิบนาทีแล้วที่บ่นมาโอเคทุกคนแค่นี้แหละ
ผมว่าสำคัญมากตรงภาษาอังกฤษเนี่ย นายกรัฐมนตรีต้องเก่งภาษาอังกฤษ
อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า
แล้วนายกก็มาเล่นกีตาร์ร้องเพลง
ยังไงก็ยังหัวใจสีส้มนะคะไปตาม TikTok แอดได้นะคะทุกคน
เข้ายุคเข้าสมัยเป็นอะไรอยากจะมีนายกยุคนี้บ้าง
ก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ไร้สาระไปเรื่อยแหละ
ใช่ครับ อยากให้มี
เออ
เจอกันคลิปหน้าจ้า
พูดง่ายๆผมเชียร์เขาเป็นนายกอะตอนนั้นอะ
ค่ะ
แล้วพอเขาไม่ได้เป็นผมรู้สึกอืมดาวไปเหมือนกัน
เป็นเหรอ
เป็นสิพี่
มันลุ้นใช่ไหมมันอิน
ลุ้น เชียร์ต้องเชียร์
เออ